เนื้อสุกแล้ว หอม โอ้ หอมคัก
แซ่บใช่ไหม
กินยากกินแค้นแต่น้ำแข็งนี่บ่กินถ้าแตกแล้ว ถ่ากินเนื้อดีกว่า จะได้เด้
มา
อยากได้กินเนื้อละกูบัดนี้
นี่เห็นไหม
หอม ฮ้อน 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 ฮ้อน
มันย่านความฮ้อนคือหยังนี่
หอมแต่ฮ้อน โอ้ เราไปนั่งถ่าก่อนดอกบัดนี้ แล้วละเอิ้นได้เด้อยาย ตากพัดลมถ่าก่อน
อันนั้นเรายังกินบ่ได้ลูก
น้ำแข็งแต่มันเย็นดีสุ คือเย็นดีจังเลย กินผู้เดียวบ่ไปเอาหลุด สำบายคัก เย็นจ้วยดีขนาดว่าน้ำแข็งน่ะ เขาแล้วไปเนาะ ทาจะโดนแล้วนี่
กินแม่งว่างหม่องนี่แหละ บ่มีหม่องว่าง ว่างใส่ดากนี่แหละ หลุดเหี่ยไปไสบัดนี้ ปั๊บ เดี๋ยวข่าวมาใหม่ อะไรอะ เย็นตูดอะ
มันยังไม่เย็น กินไม่ได้
คันอยากได้เย็นๆ มาพี้นะ มาเลียน้ำแข็งนำกันพี้ ขึ้นยากแต่กูรีสูในน้ำแข็งอะไรบ่เนี่ย นั่น มันเอาบ่ขึ้นเลยน้ำแข็งอะนะ มึงจะสู้กูเหรอฮะน้ำแข็ง ใจหายแล้วนะ อ๊ะ มันก้อนใหญ่โพดนะ มันต้องเลียให้มันอันนั้นก่อน นั่น เริ่มจะหนหวยแล้วนะทีนี้ มันบ่ได้แล้วนี่ยาย มันต้องทุบอีก ไปศูนย์แล้วนี่ ใจหายน้ำแข็งแล้วนี่บัดนี้ มันฆ่าน้ำยังก็บ่รู้นี่ ได้กินน้ำไปยังดี
แบ่งดู ว้าย
อย่ามาใกล้เด้อ อย่ามาใกล้เด้อ บ่แบ่งเด้อ ของไผไปกะฮักเด้อ
กูไปกินเนื้อก็ได้ดอก ว่าจะมีซื้อๆ กับบ่แบ่งเว้ย น่าลาเลยกู
ลูกไป ไปนั่งดิไป
กำลังซีเรียสอยู่นี่ อย่ามาใกล้เด้อ อย่ามาใกล้เด้อ เออ สมัคร
จ้า มานี่มา เจ้ามาหาพ่อมา เจ้ามาหาพ่อมา โอ้ เดี๋ยวพ่อน้ำแข็งให้มา เอาน้ำแข็งให้เจ้าหนึ่งนะ ให้เจ้าหนึ่งนะ เช็ดจนมานี่ จากไปไกลๆ อ่ะ เดี๋ยวกูแบ่งเอาก็ได้ โอ้ย แบ่งกัน อ่ะ เดี๋ยวเอาให้ใหม่ เอาข้าวเจ้าใหม่ อันเนี้ย แล้วกูกัดเอาก็ได้ แล้วกูแหนเอาหน่อยเดียวก็ได้ แล้วเอาไปคืนมันอีสวยหั่นน่ะ มันคือกัดบ่แตกว่ะ เอา เจ้า
อย่ามาใกล้นะ กูสวบเลย
โย่ไม่มันน่ะ
กูกับบ่กล้าเอาแล้วว่างไว้ใกล้เมียกูไปนี่ เฮ็ดจังไดไปนี่ กูไปหายายก่อนดอกกูไปกินเนื้อก็ได้คำหนึ่งนะยาย
ว่าไม่ใหม่หรือเปล่า มันยายกินอิ่มก่อนไหม
เจ้าเป่าไปนี่
บ่
ยำไหมนะ
อย่างนี้
โคตรแซ่บบ่ได้ง้อเมียดอกกินด้วยดิพ่อออกไปเด้พ่อออกไปเด้พ่อ
มาแล้วมาแล้ว
พ่อออกไปเด้พ่อไม่ใช่ลูกรักแล้ว
อืม นี่นะนี่นะ
ผมเป็นลูกรักของยายแล้ว ให้ผมก่อนเมื่อกี้พ่อและตาผม
ยังไงก็รู้
เสียงไว้ยังเอา
ยังไงคน
เร็วๆยาย
ต้องทุบก่อนนี้ลูก นี่ก็เป็นแต่เสียบ
ยายเร็ว อดใจบ่ไหวแล้วหอมซะเหลือเกิน หอมจริงๆเลย
น้องก็กินบ่ได้เด้คันบ่แล้ว
ทุบโดนนะเรียบร้อยของผม อือหือ นัวครับ
พ่อกันลูกพ่อกัน
พอก่อน
แม่กิน
น้ำแน่บัดนี้น้ำแน่น้ำแข็งไปแล้วน้ำแน่ น้ำแน่จ้าน้ำแน่ยาย
โอ้ยอีปอบเบิ้ลละบ่น้ำแข็งมึงหั่นน่ะ บุย บัดเขาไปใกล้กับบ่ได้ บัดนั้นมาทางพี่นั่นมาแย่งเขากินอีก
เอ๊ะ หล่อมันหนีไปหาน้ำแข็งไป มันเห็นไปแล้ว
เสร็จเลยบ่
อุ๊ยอุ๊ยไม่แล้ว
หึ
ยัง
เออใหม่อีหลี
นั่นน่ะ
มันไปยังมันไปยัง บ่เกี่ยวเด้อทางนี่
อืมช่วยเหรอ
ได้เร็วๆทางอีกก่อน